เรียน คณะกรรมการประเมินการดำเนินงานองค์กรนักศึกษา ประจำปีการศึกษา 2564 ข้อมูลทั่วไป กศน.อำเภอวังสมบูรณ์ สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสระแก้ว สถานที่ตั้ง ตำบลวังสมบูรณ์ อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว ภายใต้การบริหารงานของนางนงลักษณ์เฉื่อยฉ่ำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคลองหาด รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอวังสมบูรณ์ ครูที่ปรึกษา นางสาวปิยพัฒน์แป้นจันทร์ ครูกศน.ตำบล โดยมีโครงสร้างคณะกรรมการองค์กรนักศึกษาดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การบริหารการดำเนินงานองค์กรนักศึกษา กศน.อำเภอวังสมบูรณ์ สถานศึกษามีแผนงานโครงการส่งเสริมองค์กรนักศึกษา สถานศึกษามีการประชุมวางแผนการดำเนินงานองค์กรนักศึกษา สถานศึกษามีการดำเนินงานตามแผนโครงการส่งเสริมองค์กรนักศึกษา สถานศึกษามีการประเมินและรายงานผลการดำเนินงาน องค์ประกอบที่ 2 กิจกรรมช่วยเหลือนักศึกษากศน.ให้มีพัฒนาการเรียนรู้ และจบการศึกษาตามโครงสร้างของหลักสูตรอย่างมีคุณภาพ องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในกิจกรรมด้านวิชาการจำนวน 5 โครงการ ดังนี้ โครงการพัฒนาการเรียนรู้หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 และประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 โครงการค่ายพัฒนาวิชาการ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการอบรมภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล หลักสูตร Digital Literacy และหลักสูตรการค้าออนไลน์ องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมด้านให้คำปรึกษาและแนะแนว ด้านการเรียนและด้านอาชีพ จำนวน 9 ครั้ง ดังนี้ โครงการพัฒนาการเรียนรู้หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โครงการเยี่ยมบ้านนักศึกษากศน.ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 โครงการเยี่ยมบ้านนักศึกษากศน.ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 โครงการแนะแนวเพื่อการศึกษาและการมีงานทำ กศน.อำเภอวังสมบูรณ์ โครงการประชาสัมพันธ์ รับสมัครนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำขนมหม้อแกง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจ หลักสูตรการแปรรูปมะขาม โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำสายคล้องแมสจากลูกปัด องค์ประกอบที่ 3 กิจกรรม ส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษากศน.ให้มีส่วนร่วมในการดำเนินงานและการจัดกิจกรรมของหน่วยงานและสถานศึกษา องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมสนับสนุนส่งเสริมความประพฤติและระเบียบวินัยนักศึกษา รวมทั้งมีส่วนร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมศาสนา คุณธรรม จริยธรรม ศิลปวัฒนธรรมประเพณีไทย โครงการพัฒนาผู้เรียน ค่ายเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม สร้างภูมิคุ้มกันต้านยาเสพติด โครงการจัดงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา และถวายผ้าอาบน้ำฝน ประจำปี 2564 โครงการส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับนักศึกษาและประชาชน กิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทง องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรม เพื่อเสริมสร้างสวัสดิภาพและความปลอดภัยของนักศึกษา องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมกีฬานันทนาการ และส่งเสริมสุขภาพจำนวน 3 กิจกรรม โครงการตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะนักเรียนนักศึกษา ปีการศึกษา 2564 โครงการพัฒนาทักษะชีวิตให้รอดพ้นจากเชื้อไวรัสโควิด 2019 โครงการพัฒนาทักษะชีวิต เสริมความรู้ความเข้าใจวัคซีนโควิด -19 องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจำนวน 4 กิจกรรม ดังนี้ โครงการเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการเกษตรพึ่งพาตนเอง ห่างไกลโควิด โครงการปลูกป่ารักธรรมชาติ ประจำปี 2564 โครงการปลูกป่ารักธรรมชาติ ประจำปี 2565 โครงการปลูกพืชขยายผลต้านภัยโควิด -19 องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยและความเป็นพลเมืองดี องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมสนับสนุนนโยบายของสำนักงานกศน.สำนักงานกศน.จังหวัด สถานศึกษา จำนวน 3 กิจกรรม ดังนี้ โครงการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ โครงการส่งเสริมการอ่าน โครงการจิตอาสาจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ องค์ประกอบที่ 4 กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษากศน.ให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม หรือเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมจิตอาสา การบำเพ็ญประโยชน์ และองค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริม หรือเสริมสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน โครงการจิตอาสาจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ โครงการจิตอาสาพัฒนาวัดในชุมชน โครงการจิตอาสาพัฒนาสาธารณประโยชน์ โครงการจิตอาสาพัฒนาอ่างเก็บน้ำวัดวังสมบูรณ์ โครงการจิตอาสาช่วยเหลือ ดูแล และป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมที่ร่วมกับหน่วยงานและองค์กรในชุมชนจำนวน 3 กิจกรรม ดังนี้ โครงการส่งเสริมประชาธิปไตย ประจำปี 2564 โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในชุมชน ประจำปี 2565 โครงการศูนย์ดำรงธรรมและหน่วยบริการจังหวัดเคลื่อนที่ องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมพัฒนาสังคมชุมชนจำนวน 4 กิจกรรม ดังนี้ โครงการเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการเกษตร พึ่งพาตนเองห่างไกลโควิด โครงการอบรมผู้สูงอายุ สุขภาพดี ชีวีมีสุข โครงการพัฒนาทักษะชีวิต เสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจวัคซีนโควิด-19 โครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ห่างไกลยาเสพติด ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการประเมินองค์กรนักศึกษา ประจำปีการศึกษา 2564 ด้วยความยินดียิ่ง